นะ เราขึ้นแหละ
โอ้โห ลงเครื่องปุ๊บหิวปั๊บ ไม่พลาดที่จะออกไปหาของกินอีกละ ขากลับลืมถ่ายขอวาร์ปมาตอนกลางคืนเลยละกัน มาต่อกันที่บรรทัดทองกันเลย เราสั่งเป็นกุ้งแช่น้ำปลามา บอกเลยน้ำจิ้มโคตรเด็ดต้องมาซ้ำอีกอ่ะ อ่ะดูดูกุ้งตัวอย่างใหญ่อ่ะ จัดไปหวานเจี๊ยบ อื้อหือนี่คืออะไร กินเป็นเต่าเลย อ่ะมาต่อกันที่เราสั่งเป็นมาม่าต้มยำทะเลอะไรสักอย่างนี่แหละ มาเป็นหม้อเลยโคตรใหญ่ เดี๋ยวแปะภาพให้ดูปึ้งกินเสร็จบอกเลยมีจุกอ่ะ
อืมมันโคตรกรอบ อร่อย
กินข้าวเสร็จมากินหวานกันต่อที่ร้านหนึ่งนมนัวไอเราก็ตามรีวิวเข้ามาอีกทีซะด้วย คนเยอะมากแต่เราคิวไม่นานได้เข้าไปนั่งแล้วแต่ดันลืมถ่ายคลิปซะงั้น โอเคทุกคนตอนนี้คืออิ่มมากสรุปวันนี้มากินอย่างเดียวไม่ได้มาเที่ยวเลย <laughs> ขอตัวกลับไปพักผ่อนที่พักก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนมาดูกัน เจอกัน day สองโผล่มาที่พัทยากันเลย ไม่ได้ถ่ายตอนมาเลยเพราะหลับตลอดทั้งทางเลยนี้เราจะไปข้ามไปเกาะล้านกันนะ ไปนอนที่นั่นประมาณสองคืนนะทุกคนจะไปไหนไปทำอะไรบ้าง ไปดูกัน ช่วงที่มาเป็นช่วงสิ้นปีพอดีคนจะค่อนข้างเยอะเลย เรานั่งเป็นสปีดโบ๊ทมานะ ใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึง พอมาถึงที่พักเราก็ไม่รอช้าที่จะอาบน้ำก่อนเลยเพราะเหนียวตัวมากประมาณห้าโมงเย็นเราเราว่าเราจะไปดูน้องห่านกันที่หาดเทียนกันนะ แล้วก็แวะถ่ายรูปสักหน่อยถ่ายไปถ่ายมาพระอาทิตย์ตกพอดี เหมือนจะมืดเร็วไปหน่อยนิดนึงหรือเปล่า เราก็จะไม่พลาดที่จะออกไปหาของกินกันอีกแล้ว วันนี้เราฝากท้องไว้กับครัวเฉลียงลมนะ จะกินอะไรบ้างไปดู
เอาเพิ่มไหม
เนี่ยหมึกผัดน้ำดำโคตรอร่อย ไอ้ตรงหมึกดำๆของมันเนี่ยโคตรหวานเลยทุกคน
อืมอันนี้มันหวานอร่อยว่ะ สองขวด
ขอตัวไปกินกันก่อนนะทุกคน เจอกัน day สาม วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่เช้ากันเลยนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามีไปดำน้ำกันด้วย เราจองเป็นรอบเช้านะ เพิ่งกินข้าวมาเลย จะอ้วกหรือเปล่า มาลุ้นกันอีกที ฮ่าตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นเรือใหญ่เพื่อไปเกาะที่เขาจะให้เราลงไปเล่นน้ำนะทุกคน ไปดูกันว่าจะได้เล่นอะไรบ้าง
กูบอกว่าซูที่หัดมือ
และแล้วก็มาถึงจริงๆเราลงน้ำไปก่อนแล้วนะไม่ได้ถ่ายเลยขึ้นมาข้างบนอยากลองสไลด์ลงไปนั่งไปนั่งมานั่งทำใจอยู่นานประมาณห้านาทีได้สรุปกลัวฮ่าไม่ได้ลงอยู่ข้างล่างมันเหมือนมันเตี้ยมากเลยนะทุกคนขึ้นมาข้างบนโหขาแทบสั่น
ไป ไปดิ ไปเลย
ทำใจไปได้ปะล่ะ มันแบบเบื่อต่ออยู่ข้างล่างอ่ะมันพูด
มันสูงมากนะ
ต้องนอนปะ
ไปเลยสไลด์ไปเลย ป้าระวังคน เนี่ยตอนที่มันมีคนเนี่ยไปเลย
ก็บอกห้ามจับเราเนาะ ทำไมมันฝืดวะ
ลายนี้เราลายนี้คือเรา
สรุปก็ไม่ได้ลงจริงๆนะทุกคนกลัวมากไปเล่นของเล่นอย่างอื่นแทนนะทุกคนก็สนุกเหมือนกันแต่สไลเดอร์นี่ไม่ไหวจริงๆกลัวตอนนี้เราก็เล่นเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วว่าเราจะไปหาอะไรกินกันต่อมาต่อกันที่ร้านส้มตำนะทุกคนเราจำชื่อร้านไม่ได้นะบอกเลยโคตรอร่อยร้านเนี้ยปลาร้านัวมากหอมมากแบบนี้เลย
แต่ก็ได้
แต่ว่ากลับมานี่นะทุกคน
กินข้าวเสร็จแล้วเราจะกลับไปที่พักอาบน้ำกันก่อนแล้วเราจะไปคาเฟ่ติดทะเลกันต่อวันนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้นอนที่นี่ วันนี้เราเลยจะขอเที่ยวแบบทั้งวันเลย มาแล้วคาเฟ่ติดทะเลสวยมากทุกคนตอนเดินเข้าไปเหมือนภาพวาดเลย วาร์ปมาที่ต่อไปกันทุกคนอันนี้มาตรงหาดตาแหวนนะไปจนสุดหาดเลยที่จะทะลุไปหาดทองหลางเขาบอกว่าเดินไปจะมีถ้ำลับนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะเดินไปถึงถ้ำลับหรือเปล่า
อุ้ยเฮีย
ว่าระวังพี่เขาบุญ
โห ตางยัง ไกลอ่ะ โอ้ ไปยังไงวะน่ะ
ช้าก่อนปั๊บ แต่กูว่าเซลล์ถึงเนี่ย เร็วกว่านะแต่มันมื่น ถ้าเซลล์คนหินน้อยอ่ะเร็วกว่านะแต่มันมื่น
ใช่ ใช่ เดี๋ยวขอลงไปก่อนโอ้โหตังโคตรโหด แต่หิแต่ถ้าน้ำขึ้นน่ะอย่าถึงนี่เลยอะตัว ไป ไป
อัน ลาดน้ำอ่ะง่ายกว่า
เนี่ยเตียวตรงนี้ให้เดี๋ยวง่ายกว่า
แต่เขาจะมื่น
มึงเขาลงบอก
โอ้มาพีกระบะเขาต้องไปพ้นต่อ
ว่านะถ้าลงตังหลุมจะง่ายกว่าปะ
ว่าเตลลาดน้ำอ่ะง่ายกว่า ถ้าลงเตลลาดน้ำหรอกว่าเตลลาดน้ำง่ายกว่าป้าแต่เขาจะมื่นไปแล้ว
แม่น ว้าว
มึงเตลลาดน้ำง่ายกว่าป้า
บกล้ามันมื่น
เตลลาดน้ำว่า
เพื่อถ้ำเหรอ มาเพื่อถ้ำเหรอโอ้ย โอ้โห โอ้โห ว้าว โคตรดีโคตรดี
ตอนนี้เราเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคนตอนแรกก็อุ่นใจนะเจอเพื่อนระหว่างทาง
ลงไหนอะ
ไอเราก็คิดว่าใกล้จะถึงแล้วเลยแวะถามเขาซะหน่อยปรากฏว่าโอ้โห
ตอนมาบะเท่าไหร่ดิตอนกลับปะดิ
เขาก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อ ต้องกลับทางเดิมใช่ไหมเนี่ย
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีทุกคน
ที่มันสองมากเลยนะป้า
ปอละบ่
โมปี้กัน
หรือว่าที่เขาอยู่นี่ปะ
โบเขาว่าไปตกน้ำ
หรอ
สรุปคือไปไม่ถึงนะทุกคน มันต้องไปอีกไกลมาก ดูจากรูปที่เราถ่ายมา มันต้องไปอีกไกลเลยนะทุกคน เหนื่อยมาก เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลย เพื่อไม่เสียเวลาถ่ายรูปซะหน่อยละกันอะ ตัดมาที่ตอนกลางคืนเลยละกันนะทุกคน วันนี้เราฝากท้องไว้กับมาเล่บีชบาร์วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้นอนที่นี่กันแล้วนะทุกคน วันนี้เราเลยจะมาดูควงไฟโชว์ที่มาเล่บีชบาร์นะ นี่นี่เขาให้เราร่วมสนุกด้วยนะ ตอนที่เขาให้เราจับไฟอ่ะ ตื่นเต้นมาก
ร้อน